สวัสดีครับ ผมผู้ชงโยธาพิทักษ์ครับ สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ วันนี้สายตรวจภาษาพาคุณผู้ชมมาสำรวจการใช้ภาษาไทยกันถึงตลาดบ้านเพตำบลเพอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองครับ ที่นี่เป็นท่าเทียบเรือประมง เป็นสะพานปลา ท่าเรือไปเกาะเสม็ด เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าพื้นเมือง ผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแหล่งใหญ่ของจังหวัดระยองเลยละครับ เดินผ่านมาแถวนี้ครับ ได้กลิ่นอาหารทะเลอบอวลเลยครับ เมื่อพูดถึงคำว่าอบอวล คุณผู้ชมคิดว่าคำนี้สะกดอย่างไรครับพี่คิดว่าคำว่าอบอวลสะกดยังไงครับ
ออ่างบอใบไม้ออ่างวอแหวนนอหนูอบอวน
ครับ อ่ะ แน่ใจไหมครับ
แน่ใจ
ออ่างบอใบไม้ ออ่างวอแหวนนอหนู
ออ่าง
ออ่างบอใบไม้
ครับ
ออ่าง วอแหวนลอลิง
คุณแม่มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
ลูกๆมั่นใจไหมครับ
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
ออ่างบอใบไม้ออ่างวอแหวนลอลิงค่ะ
ออ่าง
บอใบไม้
บอใบไม้ออ่างวอแหวนนอหนู
โอ้โหแน่ใจไหมครับ
แน่ใจ
<laughs>
ออ่างบอใบไม้ออ่างวอแหวนลอลิงค่ะ
ออ่างบอใบไม้ออ่างวอแหวนลอลิง ออ่างบอใบไม้ออ่างวอแหวนนอหนูครับ
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่าอบอวลหมายถึงตลบ ฟุ้ง ใช้แก่กลิ่น มีกลิ่นตลบมีกลิ่นฟุ้งที่ถูกต้องเขียนอย่างนี้ครับ ออ่างบอใบไม้ออ่างวอแหวนลอลิงสำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้รายการสายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ